ครับผมทิดโต้งมักเลาะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ นะครับเนาะบรรยากาศ ตลาดสดครับตลาดสดอำเภอโกสุมพิสัยกำลังสิย่างออกจากบขส.นะครับความจริงเมื่อกี้นี่เลี้ยวขวาเข้าไปได้ นะครับแต่ว่าอยากสิพาพี่น้อง ย่างออกมาเบิ่ง ย่างออกมาเบิ่งทางถนนใหญ่ก่อน นะครับว่าย่างเข้าไปตลาดเป็นจังไดนะครับเนาะ ครับ นี่ละมอง ทางขวามือไปขอนแก่นครับผม ซ้ายมือก็ไปสารคามนะครับเนาะ เที่ยวเข้าสถานีขนส่งอำเภอโกสุมพิสัยครับผม นะก็มีรถออกมาพอดีครับ รถคันนี้ก็น่าจะเลี้ยวไป ขอนแก่นครับ พี่น้อง เราพี่น้องย่างมาเบิ่งบรรยากาศ ครับเนาะครับมีการค้าการขาย นะครับ ค้าขายหลายหม่องมีสะพานลอยนะครับเนาะฟังทางปุ่นก็สิเป็นตลาด ยามมื้อแลงครับ ยามมื้อแลงเพิ่นยังมาขาย ครับยามมื้อเช้าก็สิมีเฉพาะฟังทางนี้ก่อน หลากหลายแนวครับร้านมือถือนะครับร้านขายเสื้อผ้าเด็กน้อยครับ ทางหน้าก็สิมีรถจอดเรียงกันสับลาบอยู่ที่ล่ะครับเพิ่นว่า ซื้อแนวอยู่น่ากินเนาะยามมื้อเช้านะครับซื้ออาหารสด ไปเฮ็ดกิน บรรยากาศตอนเช้า ตลาดอำเภอโกสุมพิสัยครับผมขวามือก็สิเป็นเซเว่นนะครับเนาะ มีเซเว่น พาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งบัดนี้ หลากหลายครับพี่น้องหลากหลายนะครับผลไม้ก็มี นะครับผักก็หลาย ครับ ร้านขายขนมนะครับ พี่น้องเฮาปลาก็มีนะครับ ครับหลายครับแนวอยู่แนวกินบ่อึดดอกบ้านเฮาครับผม
หาแผงเขาสิหมดซ้ำไหน
นะสิย่างเข้ามานะครับ
ที่คนโสสมีล่ะเจ้าเมียนทหารหรือว่าเมียน พยาการคนนี้มา
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ผมสิย่างมาซื้อส้มมันดอกส้มเนื้อ ก็เลยถือโอกาสถ่ายให้พี่น้องฟังพุ่นน่ะม่วนบ่พี่น้องเสียงเพลง มีหลายแนวครับมีทุกอย่างทุกแนวนะครับตลาดอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ นะเดี๋ยวพายางทะลุตลาดกับพ่อนั่นเนาะพี่น้องให้พี่น้องบรรยากาศสำนีก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะเดิน ทางด้านหลังก็จะเป็นปลาครับขายปลาสดครับผม นะ ออกนอกตลาดแล้ว